เช้านะครับเช้านี้เราจะมีโอกาสได้ฟังพระวจนะพระเจ้าด้วยกันเหมือนเคยนะครับทุกวันอาทิตย์เองเราตั้งไว้เพื่อเราจะแสวงหาพระเจ้าแล้วเราก็จะได้สามัคคีธรรมด้วยกันคือมีส่วนในชีวิตของกันและกันเพื่อจะทำให้เราเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า ที่ผ่านมาผมได้คุยกับพี่น้องคนหนึ่งเป็นเป็นเป็นฝรั่งนะก็หนุนใจเขาว่า เรื่องที่สำคัญมากใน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 พระคัมภีร์เรื่องหนึ่งคือการที่เราได้มาสามัคคีธรรมกัน การมาโบสถ์แล้วก็ไม่รู้จักใครไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ลงลึกในชีวิตของกันและกัน ไม่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า พระคัมภีร์ไม่ได้สอนเราแบบนั้น สอนให้เราเขาเรียกว่ามีส่วนในชีวิตของกันและกันเพื่อจะเสริมสร้างกันและกัน ดังนั้นเอง พระคัมภีร์จึงหนุนใจว่าอย่าขาดการสามัคคีธรรม พระคัมภีร์ไม่ได้บอกอย่าขาดโบสถ์นะครับ อย่าขาดการสามัคคีธรรมคือการให้เรามีส่วนในชีวิตของกันและกัน ดังนั้นเองหลายคนอาจจะไปโบสถ์ทุกอาทิตย์แต่ไม่เคยสามัคคีธรรมกับใครคือไม่เคยมีส่วนในการชีวิตกระทบชีวิตกับใครเลย ท่านก็จะพลาดพระพรนะครับ เราจึงตั้งใจว่าเราจะสามัคคีธรรมไม่ขาดสามัคคีธรรมเมื่อกี้บอกแล้วไม่ได้จะไม่ขาดโบสถ์หมายถึงว่าไม่ใช่ประเด็นเราจะไม่ขาดการสามัคคีธรรมและทุกครั้งที่เรามาโบสถ์ หวังว่าเราจะมาถึงพระเจ้านะครับเราไม่ได้มาแค่ถึงโบสถ์แต่เรามาถึงพระเจ้าเพราะเรามาแสวงหาพระเจ้า เอเมนเช้านี้เราจะมีการฟังต่อใน ในเรื่องความรักนะครับเราอยู่เดือนเดือนกุมภาพันธ์ยังเป็นเดือนแห่งความรักเช้านี้เราจะฟังในสองในในยอห์นยี่สิบเอ็ด ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ดผมอ่านให้ฟัง เมื่อรับประทานอาหารแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ รักตอนนี้ใช่อากาเป้นะครับเขาทูลว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักหรือฟิเลโอพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูฝูงแกะของเราเถิดและพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเราหรือเขาทูลตอบพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ รักก็เป็นฟิเลโออีกครั้งพระเยซูถามด้วยอากาเป้ พระองค์ตรัสเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิดพระองค์ทรงตรัสกับเขาครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเราหรือเปโตรก็เป็นทุกข์ใจที่พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าเจ้ารักเราหรือเขาจึงตอบตอบทูลตอบพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิด ให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเช้านี้เองขอให้เราเติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้า ให้เราได้ยินเสียงของพระองค์และพระคำเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณและเป็นรากฐานชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะไม่เหมือนเดิม ในการเดินกับพระเจ้าขอพระเจ้าพูดกับคนของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เรายังอยู่เดือนของความแห่งความรัก พระเจ้าที่เราเชื่อเป็นความรัก จึงมีความจำเป็นที่คริสเตียนต้องเข้าใจเรื่องความรัก ความรักเนี่ยหลายครั้งไม่ได้เกิดขึ้นหรือไม่ได้เริ่มต้นด้วยเหตุผล เป็นไปได้ไหมครับ จริงไหมครับ ลองนึกดูนะครับ หลายครั้งความรักไม่ได้เริ่มต้นด้วยเหตุผล ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุผล บางคนมีประสบการณ์รักแรกพบ แค่เห็นหน้าครั้งแรกก็ตกหลุมรักแล้ว รักคนคนนั้นบางทีทั้งๆที่ยังไม่รู้จักชื่อเขาเลย แต่ก็รักไปแล้ว หรือเคยเจอกันที่เคยเจอกันไม่กี่ครั้ง คุยกัน Facebook ไม่กี่ไม่ไม่นาน บางคนเองก็กลับไปไปฝันเอาไปจินตนาการจนถึงวันแต่งงาน ผมเคยเจอบางคน Facebook หาผู้หญิงบางคน ผู้หญิงตอบกลับมา สองสาม ครั้ง ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะชอบเรานะ ก็คิดไปไกลจนจนถึงเป็นแฟนกันก็มี เวลาเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย บางทีเหตุผลไม่ค่อยเกี่ยว บางทีบอกทำไมรักคนคนนี้ก็เรารักเขาเพราะเขาเป็นเขา เราคงเคยได้ยินคำประมาณนี้ ไม่มีเหตุผล เพราะเรารักเขาแล้ว แต่จะมีเหตุผลและเริ่มต้นใช้เหตุผลก็ตอนอยากจะเลิก ไอตอนรักเนี่ยไม่มีเหตุผล แต่ตอนจะเลิกเนี่ยค่อนข้างใช้เหตุผลเยอะ จะมีเหตุผลเยอะแยะมากมายออกมา และเหตุผลส่วนใหญ่ที่จะเลิกก็เพราะว่า เข้ากันไม่ได้ จริงๆภาษาที่ตรงกว่าเข้ากันไม่ได้ก็คือคุณไม่ดีเพียงพอ ฉันฉันไม่ค่อยชอบในหลายๆอย่างที่คุณเป็นหรือที่คุณทำ คำสุภาพหน่อยก็คือเข้ากันไม่ได้ จะได้ไม่ต้องโทษว่าใครผิดใครถูก ความจริงแล้ว หลายคนเลิกลากันไป เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้ดีอย่างที่คิดคิดไว้ตั้งแต่แรก ทั้งๆที่ตอนแรกเรารักใครคนหนึ่งรักคนคนนั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีความชั่วของเขา แต่วันหนึ่งเราจะเลิกเขาเราก็เอาความดีความชั่วของเขา มาเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเลิกรักเขาแล้ว จริงๆแล้ว ในโลกของความรัก ไม่มีดีหรือไม่ดี มีแต่จะรักหรือไม่รัก เพราะตอนแรกคุณไปรักเขา ต่อให้เขาชั่วยังไงคุณก็รักเขา ต่อให้เขาดีหรือจะไม่ดียังไงคุณก็รักเขาตั้งแต่แรก แต่ จะมาเริ่มใช้เหตุผลตอนที่เราไม่รักเขาแล้ว ดังนั้นเองความดีกับความรักหลายครั้งมันคนละเรื่องกัน พระเจ้ารักเราในขณะที่เราไม่ดีได้ เพราะพระเจ้าเลือกที่จะรัก หลายครั้งเองเราจึงต้องเข้าใจว่าความรักเป็นเรื่องของการเลือกที่จะรัก ไม่ใช่ว่าเขาดีหรือไม่ดีที่จะมากำหนดว่าเราจะรักเขาหรือเราจะเลิกรักเขา เราเองจึงต้องเข้าใจความรัก เราเองจึงต้องเข้าใจความรัก ผู้ชายคนหนึ่งเองถูกรถชนสลบไปถูกนำไปที่โรงพยาบาล พอฟื้นขึ้นมาก็เห็นหน้าแฟนจับมือเขาอยู่ข้างๆ ผู้ชายคนนี้ก็เริ่มพูดกับแฟนของตัวตัวเขาว่า ผมจำได้นะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราคบกันใหม่ๆตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย กระเป๋าเงินผมหายผมไม่มีเงินเหลือสักบาทเลย คุณก็อยู่กับผมในวันนั้น วันที่แย่ที่สุดของผมอีกวันหนึ่งคือวันที่ผมโดนไล่ออกจากงาน วันนั้นเองคุณก็อยู่กับผม วันที่พ่อผมเสีย ผมยังจำได้ว่าคุณก็อยู่ข้างๆผม คราวนี้ผมถูกรถชน ผมสลบไป ผมฟื้นขึ้นมา ผมก็เห็นหน้าคุณอยู่ข้างๆผมอีก หลังจากผมได้คิดทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ผมรู้แล้วว่า คุณนี่เองที่เป็นตัวแห่งความโชคร้าย นำนำโชคร้ายๆนำสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของผม เราเลิกกันเถอะ นี่เป็นตัวอย่างที่อาจจะฟังแล้วตลก ฟังแล้วอาจจะหักมุม แต่นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไอ้ตอนรักกันเนี่ย ไม่มีเหตุผล แต่ตอนจะเลิกกันเนี่ยมีเหตุผลมากมาย เพราะอะไรครับ เพราะว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้รักแบบถูกต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พระเจ้าสอนให้คนของพระเจ้ารักทั้งใจทั้งความคิดและกำลังและทั้งร่างกาย เช้านี้เองเราจะฟังต่อเรื่องความรักเจ็ดแบบ ในภาษากรีกเนี่ยมีถึงเจ็ดคำที่สะท้อนเกี่ยวกับความหมายของความรัก ครั้งที่แล้วเราฟังความรักแบบแรกเรียกแบบอากาเป้ ในความหมายแบบดั้งเดิมของอากาเป้คือรักที่เสียสละ ภาษาอังกฤษใช้ว่า charity หรืองานการกุศล การกุศลคือเราไปช่วยใครไปให้ใครเราไม่ได้หวังอะไรตอบแทน แล้วเราก็ไม่สนใจด้วยว่าใครจะเป็นผู้รับ และเราก็ไม่ต้องการให้ผู้รับมาขอบคุณเราด้วย คือให้ด้วยใจ ให้ด้วยการเสียสละ แต่หลังจากคริสเตียนใช้คำอากาเป้เนี่ยมาแทนความรักของพระเจ้า คำอากาเป้ก็เลยถูกแปลว่าความรักของพระเจ้า หลังจากนั้นก็มีการเติมว่ารักพระเจ้าคือรักไม่ไม่มีเงื่อนไข และก็ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ปัจจุบันเองอากาเป้จึงแปลว่ารักที่เป็นความรักของพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน และความรักแบบนี้พระเจ้าก็อยากให้เรามี อยากให้รักพระเจ้าด้วยความรักแบบนี้ แล้วก็อยากให้รักกันและกันด้วยความรักของอากาเป้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเองคือคำคำแรกที่เราได้ฟังไปคืออากาเป้ เช้านี้เองเราจะมีการฟังคำคำที่สองคำว่าฟิเลโอหรือฟิเลียก็ได้ อากาเป้คือ godly love ฟิเลียคือ brotherly love คือความรัก แบบเพื่อน ใช้ brother ก็จริงแต่เป็นความรักแบบเพื่อน ยอห์นยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเป็นบทสนทนาระหว่างพระเยซูคริสต์กับเปโตร พระเยซูเนี่ยมาหาเปโตรหลังจากที่เขาปฏิเสธพระองค์สามครั้ง พระเยซูมาเพื่อจะรื้อฟื้นเขา พระองค์ถามเขาสามคำถาม และคำถามก็จะซ้ำกันสามครั้งว่าเจ้ารักเราหรือเจ้าเจ้ารักเราหรือ คำว่าเจ้ารักเราหรือ พระเยซูใช้คำว่าเจ้าอากาเป้เราหรือ เปโตรกลับตอบว่าข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์ ครั้งที่สองเจ้าอากาเป้เราหรือ เปโตรก็ตอบว่าข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์ ครั้งที่สามพระเยซูไม่ถามแล้วว่าเอาเจ้าอากาเป้หรือเปล่า พระเยซูถามว่าเจ้าฟิเลโอเราหรือเปล่า เปโตรก็ตอบคำถามเดิมว่าข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์ คำว่าฟิเลโอเนี่ยเขาเรียกว่ารักแบบเพื่อน คือความรักที่ไม่ได้มี romantic love เข้ามา ไม่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นความรักของเพื่อนหรือเพื่อนสนิท คนที่ไว้ใจกัน อยากทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจมีความสุขไปเที่ยวด้วยกัน รู้สึกปลอดภัย รู้สึกสนุก รู้สึกดีเมื่อเมื่ออยู่ด้วยกัน คอยปกป้องคอยช่วยเหลือกัน ตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์กับดาวิดโจนาธานเขาก็เป็นเพื่อนกันรักปกป้องกัน วันหนึ่งโจนาธานตายไป เขามีลูกคนหนึ่งพิการชื่อมาฟีโบเชต ดาวิดเองก็ไปเอามาฟีโบเชตเนี่ยมาเป็นมาเป็นลูกของตัวเองมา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 กินอาหารอยู่บนโต๊ะเสวยของเขา คือดูแลลูกของโยนาธาน เพื่อนไม่ทิ้งกันแล้วก็ไม่ทิ้งครอบครัวของเพื่อนด้วยเช่นเดียวกัน ความรักแบบเพื่อนหรือฟิเลโอเนี่ยไม่สามารถเกิดกับศัตรูได้ เพราะชื่อมันบอกแล้วฟิเลโอฟิเลโอเป็นความรักแบบเพื่อน การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเป็นเพื่อน แสดงว่ามันใช้เวลาในการพัฒนาว่าเรารู้จักคนคนนั้นดี เราไว้ใจเขาเขาไว้ใจเราไปมาหาสู่กัน support กันมีอะไรถึงกันเสมอ ความความรู้สึกผูกพันรู้สึกรักเราบอกเออคนนี้เพื่อนแท้ มันถึงเกิดขึ้น ความรักแบบฟิเลโอจึงไปเกิดกับศัตรูไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่เพื่อนถูกไหมฮะ เป็นการรักแบบเพื่อน พระคัมภีร์จึงไม่ได้บอกให้เราฟิเลโอศัตรู เพราะอะไร เพราะว่ารักแบบเพื่อนมันใช้กับศัตรูไม่ได้ พระคัมภีร์ตอนนี้เองเมื่อพระเยซูถามเปโตรว่าเจ้าอากาเป้เราหรือเปล่า เปโตรตอบกลับว่าข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์ เจ้ารักเราด้วยความรักของพระเจ้าแบบไม่มีเงื่อนไขหรือเปล่า เปโตรบอกว่าข้าพระองค์รักพระองค์แบบเพื่อน บางคนก็ตีความว่าเปโตรเนี่ยมีความจำกัด เปโตรเนี่ยไม่สามารถตอบสนองหรือรักพระเจ้ากลับไปด้วยความรักของอากาเป้ได้ ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ตีความว่า ฟิเลโอกับอากาเป้เนี่ยหลายครั้งเนี่ยใช้แทนกันแทนกันได้ ดังนั้นเองเปโตรพูดฟิเลโอก็หมายความว่าเปโตรรักพระเจ้าพระเยซูแบบอากาเป้ก็เป็นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบเพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรคำว่ารักในตอนนี้เป็นฟิเลโอเป็นรักแบบเพื่อน และทรงสำแดงพระบุตร และทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำคือรักตอนนี้ใช้คำฟิเลโอ แต่อย่างอย่างคือคือว่าคำแต่ละคำจะความหมายมันจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับบริบทใช่ไหมครับ แน่นอนว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์ฟิเลโอพระเยซู เรารู้ว่า พระเจ้าพระเยซูอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้กับพระเจ้ามุมมองบางทีพ่อพ่อกับลูกก็เป็นเพื่อนกันด้วยนอกจากเป็นพ่อลูกแล้วพระเจ้าอากาเป้พระเยซูเพราะว่าเป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยชี้ให้เห็นว่าความรักแบบที่สองเนี่ยแบบเพื่อนหรือแบบอากาเป้เนี่ยเป็นอีกมุมมองหนึ่งของภาษากรีกที่พูดถึงเรื่องความรัก เช้านี้เองเราไม่ได้ลงลึกว่าทำไมเปโตรตอบว่าไอฟิเลโอพระองค์ เพราะว่าเราไม่ได้ลงลึกในยอห์นยี่สิบเอ็ดแต่อย่างน้อยที่ยกพระคำตอนนี้มาเพื่อชี้เห็นว่ามันมีรักแบบอากาเป้และก็ฟิลิโอคือแบบเพื่อน ไว้ใจสนิทเป็นเพื่อนซี้เพื่อนตายคบกันมา hang out ด้วยกันนั่นคือรักแบบเพื่อน รักแบบที่สามเขาเรียกว่า storge เรียกว่า family love เป็นความรัก คนในสายเลือดเดียวกันในครอบครัวเดียวกัน มีสายเลือดเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นพ่อแม่รักลูกลูกรักพ่อแม่พี่น้องรักกันเองความรักแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่ เหมือนเหมือนกับไม่ได้เกิดขึ้นแบบเหมือนตกหลุมรักพอเจอหน้าพี่น้องเกิดมารักอะไรทันทีอาจจะไม่ได้เกิดแบบนั้น แต่มันเกิดจากความคุ้นเคยอยู่บ้านเดียวกันกินข้าวด้วยกันทะเลาะกันอาบน้ำห้องน้ำเดียวกันนอนห้องเดียวกันรู้จักกันจริงเลยเกิดความสนิทและผูกพัน โดยปกติแล้วความรักแบบสตอเก้คือรักในครอบครัวเนี่ย ถูกทำลายได้ยากมากเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน จิตสำนึกมักจะบอกว่าเราทำร้ายพี่น้องตัวเองไม่ได้เราหักหลังพี่น้องตัวเองไม่ได้ ก็เลยเป็นเป็นความรักที่ เหมือนเป็นไฟบังคับว่าฉันต้องรักคนในครอบครัวฉันต้องไม่ขายคนในครอบครัวฉันต้องผูกพันคนในครอบครัวทำลายกันไม่ได้ดังนั้นเองความรักแบบเพื่อนหรือฟิเลโอเกิดขึ้นเมื่อเริ่มสนิทกัน คือมีเงื่อนไขคือฉันต้องรู้สึกดีกับคุณสนิทกับคุณไว้ใจคุณได้ไปมาหาสู่กันคุณช่วยฉันได้ตลอดเวลาฉันก็ยินดีช่วยเหลือคุณคือ เช่นถ้าเธอดีต่อฉันฉันก็ฟิเลโอคุณคือจะเป็นเพื่อนที่ดีรักแบบเพื่อนแต่สำหรับรักแบบสตอเก้เนี่ย ความรักนี้เกิดขึ้นเพียงเงื่อนไขเดียว คือฉันควรจะรักคุณเพราะคุณเป็นน้องของฉันเพราะคุณเป็นพี่ของฉันเพราะคุณเป็นพ่อแม่หรือคุณเป็นลูกของฉัน ที่รักเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน รักแบบเพื่อนฉันรักคุณก็เพราะว่าคุณดีต่อฉันเราเป็นเพื่อนที่ดีเดียวกัน แต่รักแบบสตอเก้ ฉันควรควรจะรักคุณเพราะเราเป็นพี่น้องเดียวกันเราอยู่บ้านเดียวกัน ดังนั้นเอง รักแบบครอบครัวควรจะเหนียวแน่นแต่ปัจจุบันเองหรือเปาโลก็ได้ทำนายไว้ว่า รักแบบพี่น้องแบบสตอเก้จะถูกทำให้เสื่อมลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน คำว่ารักแบบสตอเก้เนี่ยไม่มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์แต่มีการใช้สตอเก้ในความหมายแง่ลบก็เลยเพื่อเพื่อเพิ่มคำว่าตัว A เข้าไปข้างหน้าเพื่อให้มันเป็น negative เพื่อเป็นความหมายแง่ลบ และถูกใช้ในพระคัมภีร์สองครั้งแต่ว่าอ่านจากครั้งแรกให้ฟังแล้วกันสองทิโมธีบทที่สองข้อสาม ได้ได้ได้พูดถึงการไร้มนุษยธรรม ไม่พูดถึงว่าไร้มนุไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยการใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชังความดี พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย ในภาษาไทยมีอีกฉบับหนึ่งที่แปลคำว่าไร้มนุษยธรรมแปลว่าเป็นคนไม่รักซึ่งกันและกัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า unloving แต่พอเราดูในภาษากรีกเนี่ยเขาใช้ storge แต่ในความหมายแง่ลบเพิ่มตัว a ลงไปแปลว่า astorgos กลายเป็นด้านลบ เปาโลก็เราบอกว่ายุคสุดท้ายความรักฉันพี่น้องสายเลือดเดียวกันเนี่ยมันก็จะเริ่มเหือดหายไป ก็คือว่า astorgos มันเป็นคำตรงกันข้ามกับ storge ความรักแบบนี้เป็นความรักที่ไม่ได้มีเงื่อนไข แต่จำเป็นต้องรักหรือควรจะรัก เพราะว่าเราเป็นพี่น้องเราสายเลือดเดียวกัน เพราะเราคุ้นเคยกัน เราต้องปกป้องซึ่งกันและกัน เป็นจิตใต้สำนึกว่าเราต้องไม่ทิ้งกัน นั่นนั่นคือความรักแบบพี่น้อง เราคงเคยได้ยินว่าน้ำมันจะข้นกว่าเลือดได้ยังไง คือเลือดคือครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันต้องเหนียวแน่นกว่า นั่นคือสตอเก คำต่อมา คำที่สี่แล้วนะครับ ludus ludus คือ playful love ludus ภาษากรีกแปลว่าเกมเหมือนเล่นเกมใช่ไหม แปลว่าเกม เป็นความรักที่ไม่ผูกพันไม่ผูกมัด uncommitted ส่วนใหญ่ใช้กับกิจกรรมที่เราทำเช่นเกมที่เราเล่น กีฬาที่เราเล่น ชอบขี่จักรยาน รักการทำอาหาร พูดง่ายๆเราทำกิจกรรมบางอย่างเพราะว่าเพราะเรามีความรัก รักสนุก มันสนุก มันทำให้สบายใจ แล้วเราก็รักที่จะทำมัน ที่ยังทำเพราะสนุกและสบายใจอยู่ ถ้ารู้สึกเบื่อเมื่อไหร่ก็ไม่ทำ คือไม่มี commitment ludus เนี่ยเป็นความรักที่ไม่มี commitment รักที่ยังทำเพราะชอบ ถ้าเอา ludus นี่ประยุกต์ใช้กับกับความสัมพันธ์ที่มีกับคน คือคนสองคน คือคนบางคนหรือบางกลุ่มจะสนิทกันเพราะชอบทำสิ่งเดียวกัน เช่นตกปลาต้องไปกับคนคนนี้ ตีกอล์ฟต้องไปกับคนคนนี้ เป็นความสัมพันธ์แบบหลวมๆ อยากเจอก็เจอ ถ้าไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไร ทำอะไรในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน หรือถ้าถ้าเอาคำว่า ludus มาใช้ในความรักแบบชายหญิง พูดง่ายๆคือว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกมัด พูดง่ายๆคืออาจจะเป็นกิ๊กกัน ไม่มีข้อผูกมัด มาเจอกันเมื่อมีความต้องการแยกทางกันไปเมื่อหมดความต้องการหรือหมดสนุก ความสัมพันธ์ชายหญิงปัจจุบันไม่ใช่เป็นอากาเป้ แต่ว่าหลายครั้งเป็นลูดัส ก็คือมาเพราะว่าอะไร เพราะว่า ยังมีความสุขอยู่ ฉันได้เจอเธอรู้สึกเธอเข้ามาเติมเต็ม พอถึงจุดหนึ่งมีปัญหาเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สนุกแล้ว มันทำให้เครียด มันทำให้ระแวง ทำให้อิจฉา ทำให้โกรธ ก็เลยเลิกลากันไป ดูเหมือนมี commitment ดูเหมือนมีข้อผูกมัด มีความผูกพัน มีความมั่นคงมั่นใจที่จะไปด้วยกัน แต่จริงๆมันก็ไม่มี ดังนั้นเองความรักในปัจจุบันหลายครั้งเป็นเหมือนความรักลูดัส การคบกันเป็นเพียงแค่กิจกรรมหนึ่ง ที่ดูเหมือน commit แต่จริงๆก็ไม่ได้ commit อะไร ลูดัสจึงเกิดขึ้น มากมายในหลายๆความสัมพันธ์ของชายหญิง หรือแม้แม้แต่เพื่อนก็เป็น ludus ได้เหมือนกันคือคบกันแบบเพื่อผลประโยชน์พอไม่ได้สิ่งที่ต้องการไม่สนุกแล้วปัญหาเยอะก็เลิกคบกันไปนั่นคือ ludus คำที่ห้าต่อมาเราดูคำที่ห้าเป็นคำสุดท้ายนะครับและอีกสองคำสุดท้ายเราไปดูอาทิตย์หน้าคำว่า pragma practical love คำว่า pragma เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษได้คำว่า pragmatic หรือแปลว่าหรือว่าคำว่า practical practical คืออะไรที่เป็นทางแนวทางปฏิบัติได้จริงความรักแบบ pragma เรียกอีกอย่างว่า practical love คือรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการกระทำในภาคปฏิบัติ ตั้งอยู่บนข้อผูกมัดพูดง่ายๆรักแบบ pragma เนี่ยมันมี commitment รักแบบนี้จะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแบบ pragma เนี่ยมันจะมีความคงทนยาวนานรักจะเติบโตไปเรื่อยๆไม่หวือหวามีเสถียรภาพเพราะอะไรเพราะทั้งสองฝ่ายมีความอดทนเสียสละ ยินดีทำอะไรก็ได้เพื่อให้ความรักมันไปต่อได้ หลายคนถ้าเปรียบกับการทำงานคือยินดีทำเพราะรักในการทำงานยินดีเปลี่ยนแปลงยินดีทำอะไรก็ได้เพื่อให้งานไปต่อได้ บางคนเองยอมทำอะไรก็ได้เพื่ออะไรเพื่อให้ความรักไปต่อได้ นี่เขาเรียกว่ารักแบบ pragma คือยินดีปรับตัวเพื่อทำให้มัน work ถ้าเป็นไวน์บางคนบอกเป็นไวน์ที่บ่มมานานแล้วรสชาติจะดีมากๆพูดง่ายๆคือความรักแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามี commitment หรือมีความ มุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะรักษาความรักไว้ จะรักษาความสัมพันธ์อย่างเป็นรูปธรรมยอมอดทนยินดีทำอะไรก็ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ คงรวมไปถึงการยอมยอมกันและกันบางอย่างเราอาจจะไม่ได้แล้วก็โอเคบางอย่างที่หวังไว้จะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นจริงก็ไม่เป็นไรขอให้ยังมี unity ขอให้ความสัมพันธ์มันไปได้ยังมีเสถียรภาพ เขาบอกรักแบบ pragma เนี่ยเกิดจากการพัฒนาความรัก หรือคล้ายๆปลูกต้นไม้คือรดน้ำไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ลดความรักไม่ใช่น้ำแต่เป็นความอดทนเป็นความเสียสละเป็นการยอม และการกระทำที่เสริมสร้างกัน รักแบบ pragma ก็บอกส่วนใหญ่จะเกิดจาก สามีภรรยาแต่งงานกันมานานแล้วปรับตัวกันได้แล้วหลังจากนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหากันจะอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกัน support กันมันและทำให้มัน work ทำให้มีเสถียรภาพมี unity และเขาค่อยๆไป ความรักแบบ pragma จะเกิดขึ้นเมื่อสองฝ่ายร่วมมือกันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ pragma คล้ายๆเป็น mature love คือมันโตมาจนถึงมีเสถียรภาพแล้ว อาจจะชอบกันแบบผู้หญิงผู้ชายยินดีเปลี่ยนแปลงจนเป็น pragma หลายคนเองให้เวลามากมายกับการแสวงหาความรักแท้ แต่สุดท้าย ก็เป็นความรักแบบ ludus คือเป็นเหมือนแค่กิจกรรมหนึ่งแล้วก็ผ่านไป ถ้ารักยังไม่เกิดขึ้นเป็น pragma มันก็มีโอกาสล่มได้ตลอดเวลา pragma คือการยอมทำทุกอย่างเพื่อจะยืนหยัดอยู่ในความรักนั้น เห็นไหมครับ pragma คือการยอมคล้ายๆหนึ่งโครินโตเนี่ยแหละ ยอมทำทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อให้ความรักไปไปสู่จุดสูงสุด เพื่อให้ความรักนำประโยชน์ไม่ใช่นำการทำลาย รักต้องก่อให้เกิดประโยชน์รักต้องก่อให้เกิดการเสริมสร้างไม่ได้ก่อให้เกิดความบาดเจ็บหรือความเจ็บปวดหรือบาดแผลในจิตใจ pragma จะเกิดขึ้นเมื่อมี commitment commitment ภาษาไทยจะแปลว่ามุ่งมั่นยึดมั่นผูกมัดว่าฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ความรักล้มไปจะยินดีเปลี่ยนยินดีทำให้ความรักนี้ยาวนานที่สุดเขาบอกว่าถ้ามี pragma เมื่อไหร่ความรักจะค่อนข้างมีเสถียรภาพและก็ตายยากมันจะตายยากมากมันจะเขาบอกรักแบบ romantic love มันเหมือนจุดจุดจุดไฟเผาฟางฟึบแล้วก็หายไปความร้อนหายไปแต่รักแบบ pragma มันร้อนเรื่อยๆไฟไม่ได้ดับไปเพราะมันคือกองฟืนที่ก่อร่างสร้างขึ้นมาเป็นเวลานาน เมื่อเราศึกษาคำต่างๆเกี่ยวกับความรักผมอยากจะสรุปให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ว่า ไม่ใช่คำว่ารักแบบอากาเป้เป็นรักที่ดีที่สุด เมื่อเทียบกับความรักประเภทอื่นๆอากาเป้ไม่ใช่ความรักที่ดีที่สุด อากาเป้เป็นเพียงแค่ความรักประเภทหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะว่าคำว่ารักแต่ละคำมีประเภทและมีวัตถุประสงค์ในตัวมันเองเช่นถ้าเราชอบดูหนังเราคงไม่อากาเป้เช่นเรารักรักการดูหนังเราคงบอกไม่อากาเป้หนังเพราะอากาเป้คือทุ่มเทเสียสละหมดใจเพื่อจะดูหนังมันทุกซีรีส์ดูมันทุกตอนจำให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นดูแล้วกลับมาดูอีก แต่เราเรื่องหนังดูภาพยนตร์เราอาจจะใช้ว่าเราดูลัสคือเราชอบที่จะทำมันเราก็เลยทำมัน เราจึงไม่ต้องอากาเป้ทุกเรื่องถูกไหมครับหรือความรักแบบเพื่อนฟิเลโอแบบพี่น้อง เราเราคงไม่ได้รักพี่น้องแบบดูลัสมันก็ต้องเป็นสตอเก้ถูกไหมครับ เพราะว่าดูลัสเป็นเรื่องของกิจกรรมดังนั้นเองจึงไม่ได้หมายความว่าอากาเป้ดีที่สุดแต่ ทุกคนจำเป็นจะต้องรู้จักความรักอากาเป้ทุกคนจำเป็นต้องมีประสบการณ์สัมผัสความรักของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าความรักของพระเจ้าจะต้องมีอยู่กับเราในทุกๆอย่างที่เรารัก พูดง่ายๆทุกๆความรักกี่ประเภทกันแล้วแต่เนี่ยถ้ามีอากาเป้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยความรักนั้นจะเป็นความรักที่มีอายุยืนมากขึ้น ครั้งหน้าเราจะฟังต่อ อีกสองความรักในภาษากรีกแต่อย่างน้อยในวันนี้เราเข้าใจห้าความรักแล้ว หลายคนอาจจะชอบ pragma ถูกไหมครับเพราะ pragma มันเป็นความรักที่มาชัวร์แล้วมันเกิดขึ้นเพราะว่าทนุถนอมมันมายาวนาน ถ้าวันนี้ท่านท่านในครอบครัวท่านมีสามีภรรยา ก็ควรจะมี pragma นะครับควรจะมี pragma เรากับเพื่อนบางทีก็ต้องมี phileo แล้วบางทีก็ก็มี pragma ได้เพราะอะไรเพราะเราเป็นเพื่อนตายกันแล้วเราเรายอมกันและกันเพื่อจะเสริมสร้างในการเดินกับพระเจ้า เรากับพี่น้องในโบสถ์เราต้องมี อากาเป้แน่นอนและและหลายครั้งเปาโลคาดหวัง ไม่ได้ใช้สตอเก้นะแต่คาดหวังความรักพี่น้องในพระกายควรจะเป็นความรักแบบสตอเก้คือพี่น้องสายเลือดเดียวกันผ่านพระเยซูคริสต์และแน่นอนก็ควรจะมีฟิลิโอคือเป็นเพื่อนแท้ เห็นไหมครับว่าความรักมันต้องมีหลายแบบ หลายมิติในการเดินไปกับพระเจ้าครั้งหน้าจะฟังต่อให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ให้ท่านเข้าใจความรักมากขึ้นและท่านจะรู้ว่า มีจุดอ่อนอะไรบ้างในเรื่องความรักในชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่ที่ดลใจท่านประทานความรัก มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นให้กับท่าน เพื่อชีวิตท่านจะเต็มไปด้วยความรักบาดแผลต่างๆจะได้ถูกรักษาให้หายและท่านจะได้เป็นแหล่งแห่งความรักที่แจกจ่ายความรักอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมไปสู่คนรอบข้าง ขอเช้านี้เองถ้าท่านตกอยู่ในความกลัวถ้าท่านตกอยู่ในความวิตกกังวล ขอพระเจ้าอุ้มท่านกอดท่านจนท่านสามารถสัมผัสได้ว่าพระองค์อยู่ใกล้ๆจริงๆพระเจ้าเป็นความรัก ขอความรักของพระเจ้าได้ไหลไปสู่ที่ห้องของท่านที่ท่านขณะดูอยู่ตอนนี้ ให้ท่านได้สัมผัสความรักของพระเจ้าสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ที่จะหยุดความกังวลกระวายใจที่จะรักษาบาดแผลในใจที่เจ็บปวดนั้นได้เพราะว่าพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าแห่งความรัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ